สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วันนี้มีข่าวคราวเรื่องที่น่ายินดีเกี่ยวกับการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมาฝากกันนะคะ เพราะว่าต่อจากนี้ไปคนที่เป็นคอหนังชอบไปชมภาพยนตร์ แต่ว่าต้องไปที่เครือของ Major Cineplex นั้นนะคะ ท่านจะได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมรักโลกกันค่ะ เพราะว่ากลุ่มปตท.ได้ร่วมกับ Major Cineplex เขาคิดนวัตกรรมขึ้นมา ก็คือถังป็อบคอร์นที่เรียกว่า Friendly Pop นะคะ ก็คือถังป็อบคอร์นที่ย่อยสลายได้ 100% เลยนะคะ ดังนั้นมาดูหนังแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าทานข้าวโพดอบแบบนี้ ก็สามารถจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักสิ่งแวดล้อมได้ด้วย เราไปทำความรู้จักกันเลยค่ะว่าถัง Friendly Pop นี้ทำมาจากอะไรกันแน่ค่ะ ถังป็อบคอร์น Friendly Pop นี้ผลิตจากพลาสติกชีวภาพชนิด Bio PBS ใช้น้ำตาลดิบซึ่งผลิตจากอ้อยเป็นวัตถุดิบค่ะ อ้อยใช้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศในการสังเคราะห์แสงและการเจริญเติบโต ดังนั้นการผลิต Bio PBS จึงช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศได้ทางอ้อม เม็ดพลาสติก Bio PBS นี้สามารถย่อยสลายโดยจุลินทรีย์ในสภาพแวดล้อมปกติ กลายเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดินและน้ำ ซึ่งเมื่อฝังกลบลงดินก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นก็จะหมุนเวียนไปในกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืชต่อไปเป็นวัฏจักรนั่นเอง ระยะเวลาการย่อยสลายจะขึ้นอยู่กับความหนาของพลาสติกที่นำไปใช้ขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ อย่างเร็วที่สุดจะสามารถย่อยสลายได้ในระยะเวลา 3 เดือนเท่านั้นค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านผู้ช่วยชวลิตทิพาวนิชนะคะท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการพัฒนาธุรกิจและบริหารโครงการหน่วยธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่นของปตท.ค่ะ สวัสดีค่ะผู้ช่วยชวลิตค่ะ
สวัสดีครับ
ถังป็อบคอร์นย่อยสลายได้ 100% นี่ทำจากอะไรเหรอคะ
ทำจากตัวกระดาษนะครับ
ค่ะ
เคลือบพลาสติกย่อยสลายได้ที่เรียกว่า Bio PBS จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากถังป็อปคอร์นนะครับที่น้องๆแล้วก็พวกเราเคยใช้กันอยู่ในโรงภาพยนตร์คือว่ามันเป็นถังที่ย่อยสลายได้
ค่ะ
100% ในสภาวะธรรมชาติเมื่อเราฝังกลบถ้าเกิดเราอยากจะปลูกต้นไม้ภายในบ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับหลังจากทานป็อปคอร์นเสร็จแล้วเราก็จะอาจจะเอากลับบ้านนะครับแล้วก็ไปใส่ดินแล้วก็ปลูกต้นไม้เล็กๆแล้วก็สามารถฝังถังเนี้ยลงไปในดินได้เลยนะครับภายใน180
ค่ะ ค่ะ
วันเนี่ยถังก็จะย่อยสลายเป็น สภาพเป็นดินนะครับแล้วก็น้ำแล้วก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็คืนสู่วงจรธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้มีนโยบายหรือว่าวางแผนอะไรไว้ไหมคะว่าจะมีบรรจุภัณฑ์ที่ ลดโลกร้อนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ก็จะพยายามที่จะนำเสนอนะครับพลาสติกย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะครับรวมถึงพลังงานทางเลือกอื่นๆด้วย
ค่ะ
นะครับให้กับประชาชนได้มีโอกาสที่จะเลือกใช้ถ้าเกิดว่าท่าน อยากจะช่วยโลกของเรานะครับอยากจะช่วยประเทศของเราเพราะว่าตัวพลังงานทางเลือกหรือพลาสติกชีวภาพต่างๆเนี่ยก็ใช้วัตถุดิบนะครับซึ่งมาจากน้ำตาลดิบหรือมันสำปะหลังซึ่งเป็นวัตถุดิบตามธรรมชาติด้วยแล้วก็มาจากประเทศไทยด้วยนอกจากจะช่วยลดในเรื่องของโลกร้อนแล้วนะครับก็จะช่วยประเทศของเราด้วยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคน
ค่ะ โอ้สุดยอด ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ขอบพระคุณผู้ช่วยชวลิตมากค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ทานแล้วอย่าทิ้งถังป็อบคอร์นใหม่ เอาไว้ใช้ปลูกต้นไม้ ฝังดินเอาไว้
และนี่ก็คือนวัตกรรมดีๆที่จะทำให้พวกเราสามารถช่วยกันรักโลกได้ด้วยวิธีง่ายๆโดยเฉพาะคอหนังนะคะนี่แหละค่ะนวัตกรรมอร่อยด้วยบันเทิงด้วยมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาคุยกันตามช่องทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์เขตยิ่งลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ